เสียดายลงมาแย่ เกี่ยวไปแค่ออเดอร์เดียวตรงเนี้ย จุดเนี้ย จุดนี้มันมีอยู่4ออเดอร์วางไว้ เกี่ยวไปออเดอร์เดียว แม่ เสียดาย เสียดายเสียดาย ไม่เป็นไร ลงมาใหม่ก็ได้ หรือไม่ลงก็ขึ้นไปเลย วันนี้ได้มาแล้ว11เหรียญ ขอแค่วันนี้ 10% 26เหรียญก็เท่าไหร่ 15 บวก 15 เกี่ยวไปแค่3ไม้เอง อ้าว 15แล้ว 16แล้ว ได้แล้ว ขึ้นไปแล้ว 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 เตรียมเช็คบิน อะไร 72หรือ28 28ได้300เดี๋ยวบวก28เก็บเลย Equity 285อีก15เหรียญอีก15เหรียญ ได้300เคลียร์ เท่ากับ6วัน 200% ปึ๊บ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 ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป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  ขึ้นไป300อีก10เหรียญ ถ้ากระจุก ตะกี้4ออเดอร์ที่เกี่ยวไปแค่ออเดอร์เดียวนะ ถ้าเกี่ยวได้ทั้ง4ออเดอร์นี่ แจ๋ว ตอนนี้ได้มา11ต้องการอีก15 15ก็ได้ 10% จริงๆได้แล้ว 10% ได้แล้ว เดี๋ยวยังไม่ขึ้นก็ลงมาอีกมา เกี่ยวไว้ให้หมด แต่ถ้าขึ้นไปก็ เอาให้ถึง300ก็แล้วกัน Equity ถึง300เมื่อไหร่เคลียร์ สุบสุบสุบ ได้ไม่ได้ จะขึ้นหรือจะลง ไม่ได้ดูข่าวด้วย ลงมาเอาอีก3ออเดอร์สิ3ออเดอร์ 2161 2160ไม่เกี่ยว เท่าไหร่อีก10เหรียญ ขออีก10อ่ะ ขออีก10เหมือนเมื่อวานหรือเปล่าพอเก็บปุ๊บแล้วพุ่ง อีก4อีก9อีก10อีก4อีก3อีก4อีก3อีก4อีก3อีก4ขึ้นอีกนิด3 2 2 3 3 3 3 3 3เลยไปนิดนึงเดี๋ยว ช่วงกดแล้วมันจะสวิงลง สัก305เหรียญ ลงมาลงมาเพื่อพุ่งขึ้นใหม่ ลงมาเพื่อพุ่งขึ้นใหม่ หรือจะลงมาเพื่อ ลงต่อ <laughs> อย่าเป็นแบบเมื่อวานนะ ได้แล้วไม่เก็บ ลงมาซะ ครึ่งวัน กว่าจะเคลียร์ออเดอร์ได้ อ่ะ อีก3อีก4 305เร็ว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 ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป เนี่ยดูสิ คอยดูนะคอยดูจุดนี้ไว้นะ ถ้าเก็บเมื่อไหร่แล้วมันพุ่งทะลุเลยมันจะเป็นแบบนั้นตลอด99แล้ว99แล้ว98 99สัก303 301 302 301 302 ขึ้นไป ขึ้นไป อีก 2 เหรียญ ขออีก 2 เหรียญ เผื่อเหลือเผื่อขาด หนึ่ง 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 สอง สอง ขึ้นสองสิ โอ้ย เก็บเลย ฟับ โอเค <sighs> เรียบร้อย วันนี้ได้ 39 39 เท่ากับ balance เมื่อเช้าเริ่มต้นที่ 261 ต้องการ 26 เหรียญ ได้ 39 ก็เกิน 10% ทั้งหมด 301 เหรียญ 6 วัน เท่ากับได้มา 200% โอเค พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ เนี่ย เตรียมพุ่งแล้ว เตรียมพุ่งแล้ว จะพุ่งไปไหนก็ไป พอแล้ว